สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม โอ้โห ของสะส้ายใหญ่อย่างเลยพี่น้อง รื้อรถเกี่ยวไว้ครับ เดี๋ยวจะได้ประกอบ โอ้ ซื้อของมาเมื่อวาน ซื้อแค่นั้นนะครับ หมดเกือบหมื่นครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะประกอบไว้ลงนาปังนะครับ แต่ว่า โอ้ บ่ได้ขี่เลยพี่น้อง แต่ซื้อมาก็จอด เอาน้ำฉีดๆ คือจอด ย้ายออกมาจากตรงนี้ครับ เอาพื้นที่ทำรถเกี่ยว <coughs> มา เดี๋ยววันนี้ผมจะไปขนทรายให้พ่อนะครับ จะไปเอาทรายมาให้พ่อฉาบกำแพงหน้าบ้านหน่อย เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดูนะครับ เช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ เช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่องแล้วก็ นี่อย่างนั้น <coughs> ฝนตกเมื่อวานนิดหน่อย <coughs> บ่ได้สตาร์ทนี่บ่แม่นอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่ แต่ต้องเผาหัวนะครับ เครื่องรุ่นนี้ อ้าว ทำไมเปิดสวิตช์แอร์ไว้ล่ะ อ๋อ ติดไปแล้วพี่น้อง อ๋อ รอบที่สอง พวงมาลัยไฟฟ้านะครับทุกคน <laughs> อ้าว ติดเฉย เฉย ประตูนิ่มมากครับ ประตูนิ่มมาก แอร์เย็น แอร์เย็นๆ หน่อยๆ น้ำยาขาดครับ เติมน้ำยาหน่อย แจ๋วเลย ไปครับ โอ้ย ไป เดี๋ยวเราจะไปวิ่งทรายมาให้พ่อนะครับ พอดีพ่อว่าจะฉาบกำแพงหน้าบ้าน <laughs> ทรายนิดหน่อยครับ ห่วย ไปได้บ่ล่ะ ออกทางนี้ไม่ได้ครับ ห่วย วิดบ่ล่ะเฮ้ย <laughs> แนมบ่เห็น เออ บ่วิดมันก็สิต่ำตัวเนาะ เอาหมุนออกไปนี่แล้ว ไปครับ เจอกันที่ร้านขายทราย ร้านขายทรายนะครับ ไป จอเข็มไมล์ไฟเลี้ยวอะไรใช้ได้หมดเลยนะครับ ธรรมดาอยู่บ่เจ้าว่า <laughs> โอ้โห กระจกโมโนโครกอยู่พี่น้อง มันจอดไว้บ่ได้ขี่ครับ ตั้งแต่ซื้อมาไม่มีเวลาขี่มันเลย ไม่รู้จะขี่ไปไหนครับ <laughs> เออ ใส่ได้ไม่เยอะครับ ยางมันถูกับสีนะทุกคน เนี่ย ยางมันถูกับสี มันใส่ได้ไม่เยอะหรอก ใส่ได้นิดเดียวครับ ไปเลย ใส่หมดเลย หมดเลย หมดเลย โอเค ใส่ไปประมาณนี้แหละ พ่อบอกว่าเอานิดเดียว เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ครับ พอแล้วลูกพี่ พอแล้ว <laughs> ตาย มันใส่เยอะไม่ได้ครับ เมื่อเขาใส่ยางเบอร์ใหญ่เกิน แม่งยกดำขึ้นมานี่ ใส่ยางเบอร์ใหญ่เกิน แล้วก็มันก็เลยถูคัสซี เดี๋ยวถ้าไม่พอเราค่อยมาเอาอีกครับ ใกล้ๆ เดี๋ยวขึ้นชั่งก่อน ไป ไป ชั่งแล้วครับ ตัน 9 เออ ตัน 9 <laughs> เทมันหมดนี่แล้ว ดับเครื่องครับ บ่มีเบรกมือ นี่ สวิตช์ดำเรา นี่สวิตช์ดำเฮา ต้องดับเครื่องครับ สายสั่น <laughs> ไอ้ มันบ่มีเบรกมือครับ เอ๊ะ เหมือนปั๊มมันไม่ค่อยแรงนะทุกคน มันตั้งได้อีกไหม มันสามารถตั้งหม่องใดได้อีก ผู้ใดฮู้บอกข้อยแหน่ ตั้งนี่บ่ เหมือนถ้ามันหนักมาหนาแฮง มันเหมือนดำขึ้นช้ามากเลยนะทุกคน เหมือนมันไม่ค่อยอยากขึ้นอ่ะ มันคือจั่งบ่ค่อยมีแฮง เออ พวกย้อนผมดับรถนำบ่ ไม่น่าเกี่ยวกันนะเนาะ มันขึ้นอยู่ แต่มัน ถ้ามันหนักหน้ามากๆ มันไม่ค่อยอยากขึ้นครับ มันขึ้นอยู่ มันขึ้นแบบค่อยๆ นะ ใส่มา 2 ตันนี่ แต่ว่ามันหนักไปหน้าแฮงครับ ข้างหลังมันว่าง รถตักเขาตักใส่ไปหน้านำ หรือว่าถ้ามันมีน้ำหนักกดท้ายมันก็จะยกได้อย่างงี้บ่ <laughs> นี่งานแรกนะนี่ ออกมาเรียนงานแรกนี่ครับ ที่ผมบอกว่ามันใส่เยอะไม่ได้ครับ ถ้าใส่เยอะนี่มันจะถูนี่ เพราะว่ายางมันเบอร์ใหญ่เกินไป มันต้องใส่ยางขอบ 14 15 ก็พอแล้ว นี่มันยางเบอร์หยังบุญ ใส่มาแค่ 2 ตันนะทุกคน ตัน 9 ครับ แต่ว่ามันหนักไปหน้าแฮง นี่มันยางเบอร์หยังนี่สู 265 ขอบ 17 บึ้ย เฮ็ดดี ล้อหน้ามันเบอร์ใด อุ้ย ล้อหน้าขอบ 14 เนาะ นี่ต้องใส่กระทะบรรทุกขอบ 14 เนาะ พอได้ครับ ก็เดี๋ยวเททรายไว้นี่ก่อน เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปเอาอีกครับ เดี๋ยวตบท้ายหน่อย ตบท้ายหน่อย มันสิดังเติมวะนะ โอ้ เนาะ ป่วยแนวนี้ เดี๋ยวเอาเบรกมือออกก่อนครับ โอ้ มึงอย่าว่าเลียนไปหนาเด้อไอ้แก้ว เดี๋ยวเฮาตบฝาท้ายอีกหน่อยนะ มันสิดังเติมวะนะ อุ้ย จะเอากระเป๋าออกกัน ฮะ เอากระเป๋าก่อน ห่วย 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 อย่าฟ้าวเด้อไอ้บ่าว ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอ้ <laughs> ตบท้ายบ่ดังวะ ไอ้เหี้ย ดังเฉย นี่ ดังออดแอดออดแอดว่าบานพับ <laughs> มันไม่เบรกมือ โอ้ย มันปล่อยบ่ได้ มันสิแล่นเว้ย ฮะ <laughs> มันก็ส่ำนี่แหละเนาะพี่น้อง รถน้อย ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย งานแรกของเขาครับ มิตซู L200 ตัวร้ายครับ เป็นได หมู่เจ้าว่า นี่ครับ เพิ่นสิฉาบกำแพงนี่ พ่อบอกให้เอามาเท ก็จะฉาบกำแพง <laughs> อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ